สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่น Roblox อีกแล้วฮะ อยู่ในช่อง Yayee and Tham วันนี้เราจะมาเล่นแมป Happy Runner ฮะ โอเค เราเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่เป็นการเสียเวลาหรอก ไป เริ่มเลย เริ่มเลย อึ๊บ อุ้ย ตกอีกแล้ว50 วิสุดท้ายเราจะทันไหมนะ ยังไงก็ไม่ทันหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า ชึบ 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 เสียงเป็นอะไรอ่ะ เด้งดึง เห็นนอกโลกด้วยล่ะ อู้ ไปเลยจ้า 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 ถึงแล้วเรียบร้อยฮะ ไปต่อฮะยาวๆเลย อุ้ยตุยอีกแล้ว ยังไงเราก็ไม่ยอมแพ้หรอก อ้า ไม่เหลือ ยังไงเราก็ไม่ยอมแพ้ฮะ โอ้ยทำไมมันกระโดดให้เองล่ะ ไม่เข้าใจ อันนี้ตกเองฮะ เราต้องตั้งสติฮะ 1 2 3เห็นไหมมันกระโดดให้เอง เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันฮะ กระโดดฮะ กระโดด อู้ เกือบตายแล้ว กระโดดฮะ กระโดด ถึงสีเหลืองเรียบร้อยแล้วฮะ ถึงเส้นชัยแล้วฮะ เราก็จะเข้าไปเก็บเหรียญกันเลย ถึงเส้นชัยเรียบร้อยได้ไปชมดีใจกันหน่อยนะฮะ
ไม่ดี
อะไร ทาง
ไม่อยากให้ทำเสียงนี้เลย
เรียบร้อยแล้ว เย้ อ้าว มาด่านใหม่พอดีเลย หรือเปล่า อ้าวเราไม่ได้มาด่านใหม่นี่นาเราวับกลับมาเลย คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย